มาคราวนี้เรามาสุ่มกัน สองครั้งหกสิบเมตรครับผม จัดไป มา เอส อาร์ จะได้สักตัวไหม มันต้องมาแล้วสักตัวหนึ่ง ทำพิธีแบบ โอ้โห โอ้โห ไม่รู้รักแอสเซลจะออกมา โอ้เฮียอะไรเนี่ยโอ้ ไหมกอด โอ้ยับขนาดนี้ กูจะมีอะไรให้ลุ้นอีก ก็เลือกแล้ว มารอบสองเราไม่ยอมแพ้หรอก เออไปยิบสีแดงด้วยท้องฟ้าสีฟ้าแล้วก็ล่างสามแล้วมาแล้วก็ปุ่ม ดูเลยจะมือรูปนี้ ดูเลยจะมือรูปนี้ มามา
今度こそケリをつける。
เฮ้อ สีแดงไหมโดฟ้าสีแดงแล้วก็เอทาราซ่าเขียว เย้มากี่ตัว ตัวเดียวก็ยังดี อืม อ่าแล้วโลนี้
魔人どもを四大天使の名にかけて。